MV Agusta F3 800 คือหนึ่งในซูเปอร์สปอร์ตไบค์ที่ได้รับการยกย่องมากที่สุดจากประเทศอิตาลี มันคือการผสมผสานระหว่างงานศิลปะด้านการออกแบบกับพละกำลังที่เหนือชั้น รถรุ่นนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเติมเต็มช่องว่างระหว่างรถซูเปอร์สปอร์ตขนาด 600 ซีซี และซูเปอร์ไบค์ 1,000 ซีซี โดยคงไว้ซึ่งความเบาและการควบคุมที่คล่องแคล่ว พร้อมกับพลังที่ดุดันเกินกว่าที่จะมองข้ามได้ การออกแบบและสไตล์ MV Agusta F3 800 มาพร้อมเส้นสายอันเป็นเอกลักษณ์แบบอิตาเลียน ตัวรถดูเพรียวบางและโฉบเฉี่ยวไฟหน้าทรงแหลมพร้อมแฟริงที่ไหลลื่นเสริมภาพลักษณ์สปอร์ตอย่างแท้จริง ท่อไอเสียแบบ 3 ท่อด้านข้างถือเป็นซิกเนเจอร์ที่สะท้อนความโดดเด่นของแบรนด์ MV Agusta ได้เป็นอย่างดีทุกมุมของรถบ่งบอกถึงความใส่ใจในรายละเอียดราวกับงานศิลป์ที่เคลื่อนไหวได้ เครื่องยนต์และสมรรถนะ หัวใจสำคัญของ F3 800 คือเครื่องยนต์ 3 สูบเรียงขนาด 798 ซีซี ที่ให้พละกำลังประมาณ 148 แรงม้าที่รอบเครื่องสูงกว่า 13,000 รอบต่อนาทีตัวเลขนี้ทำให้มันมีอัตราเร่งที่จัดจ้านและต่อเนื่อง เสียงเครื่องยนต์ 3 สูบที่เป็นเอกลักษณ์ยังสร้างความเร้าใจในทุกครั้งที่บิดคันเร่ง ระบบเกียร์แบบ 6 สปีดพร้อมเทคโนโลยี Quick Shifter ช่วยให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างรวดเร็วและนุ่มนวลโดยไม่ต้องกำคลัตช์ เทคโนโลยีและระบบช่วยควบคุม MV Agusta ไม่ได้ให้เพียงแค่ความแรงแต่ยังเพิ่มความมั่นใจด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง F3 800 มาพร้อมกับระบบ Traction Control ที่ปรับได้หลายระดับระบบ Ride by Wire ที่ทำให้การตอบสนองของคันเร่งแม่นยำ และยังมีโหมดการขี่ให้เลือกตามสภาพถนนหรือสไตล์ผู้ขับขี่ ระบบเบรก ABS จาก Brembo เสริมด้วยคาลิเปอร์คุณภาพสูงทำให้การหยุดรถมั่นใจและปลอดภัยในทุกสถานการณ์ เฟรมและการควบคุม เฟรมของ F3 800 ใช้โครงเหล็กถักผสมอลูมิเนียม ทำให้ได้ทั้งความแข็งแรงและน้ำหนักเบา ช่วงล่างด้านหน้ามาพร้อมโช้คแบบ upside down จาก Marzocchi ส่วนด้านหลังใช้โช้คจาก Sachs ที่ปรับได้หลายระดับการควบคุมจึงแม่นยำและให้ความมั่นคงในย่านความเร็วสูง ขณะเดียวกันก็ยังคงความคล่องตัวเมื่อต้องขี่ในโค้งแคบหรือถนนเมือง ประสบการณ์การขี่ เมื่อได้ขึ้นคร่อม MV Agusta F3 800 ความรู้สึกแรกคือความกระทัดรัดและสรีระที่ออกแบบมาเพื่อการขี่เชิงสปอร์ต ตำแหน่งเบาะและแฮนด์ถูกจัดให้ผู้ขี่โน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยเพื่อสมดุลกับแรงลม การเร่งเครื่องทำได้อย่างเร้าใจและต่อเนื่อง ตั้งแต่รอบต่ำไปจนถึงรอบสูงโดยไม่รู้สึกว่ากำลังหายไปแม้แต่น้อย เสียงเครื่องยนต์ 3 สูบที่แผดก้องยิ่งเพิ่มความตื่นเต้นในทุกวินาที จุดเด่นที่แตกต่าง สิ่งที่ทำให้ F3 800 แตกต่างจากคู่แข่งคือการผสมผสานระหว่างความเบาแบบซูเปอร์สปอร์ต 600 ซีซี และพลังเกือบเทียบเท่าซูเปอร์ไบค์ 1,000 ซีซี ทำให้มันกลายเป็นรถที่ขี่ง่ายแต่แรง เหมาะทั้งกับผู้ที่ชื่นชอบการขี่ในสนามแข่ง และผู้ที่ต้องการรถที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครบนท้องถนน สรุป MV Agusta F3 800 ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถมอเตอร์ไซค์ แต่มันคือผลงานศิลปะจากอิตาลีที่ถูกหล่อหลอมด้วยความเร็วและความหลงใหล ใครที่กำลังมองหาซูเปอร์สปอร์ตที่ให้ทั้งพละกำลัง ดุดันและรูปลักษณ์ที่โดดเด่น F3 800 คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้าม มันคือเครื่องจักรที่สร้างมาเพื่อผู้ที่ต้องการความแตกต่าง และพร้อมจะหลงรักการขี่ไปอีกนาน